เก็บภาพมาฝากจ้า มื้อนี้มีโอกาสหยุดนะจ้า ก็เลยได้ออกไปนอกบ้านไปเลาะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากจ้า มื้อนี้ขึ้นไปเทิงเขา ก็ยังมีหิมะ ยังมีน้ำแข็ง ยังมีสีขาวให้เห็นเนาะจ้า บรรยากาศยังหนาวหนาว ยังสั่นๆ อยู่จ้า ออกมาเก็บภาพไปเบิ่งก่อนสิกลับไปเข้ารถเด้อจ้า บรรยากาศก็สวยเนาะจ้า ตอนนี้แดดออกดูทางไหนก็สวยมาก เย็น พยายามถือกล้อง อย่าให้สั่น เก็บภาพมาฝากจ้า มื้อนี้ขึ้นบนเขา เสียงนกเสียงกา แต่ว่าก็ยังมีเสียงลม ลมจากภูเขา ขึ้นไปสูงจ้า มื้อนี้ขึ้นไปบนเขาสูงเลย ถ่ายจากเขาอีกลูกหนึ่ง เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะจ๊ะ ในแม่น้ำยังมีน้ำแข็งเป็นหย่อมๆ ที่เป็นสีขาวๆ คือยังมีน้ำแข็งจ้า เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูมาให้ชมกันนะจ๊ะ